สวัสดีค่ะ พบกับครูตองอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมค่ะ ในตอนที่หนึ่งภาษาในมุมกว้าง บทที่สองการเปลี่ยนแปลงของภาษา เรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ ค่ะ เรามาดูความหมายของการพูดแสดงความคิดเห็นเลยนะคะ การพูดแสดงความคิดเห็นคือ การพูดเพื่อแสดงความคิดเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างมีเหตุผลที่สอดคล้องกับเรื่องที่พูด ในการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ ผู้พูดอาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องทางวิชาการ เรื่องเศรษฐกิจ หรือสังคมก็ได้ค่ะ ทั้งนี้เมื่อแสดงความคิดเห็นไปแล้ว ควรทำให้ผู้ฟังนะคะ เห็นด้วยหรือคล้อยตามในสิ่งที่เราพูดนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นหลักการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ อ่ะ หลักการการพูดแสดงความคิดเห็นก็คือการถ่ายทอดความคิดความรู้สึกให้ผู้อื่นได้รับรู้ ซึ่งการแสดงความคิดเห็นผู้พูดจะต้องใช้น้ำเสียงที่ถ้อยคำที่สุภาพ มีมารยาทในการพูด ไม่ก้าวร้าวและปราศจากอคติหรือความลำเอียงในการพูดของเรานั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ หนึ่ง เตรียมหาความรู้เกี่ยวกับหัวข้อที่จะพูดแสดงความคิดเห็นอย่างละเอียดและหลายอย่าง ตัวอย่างเช่น การพูดแสดงความคิดเห็นเรื่องโควิด สิบเก้า ผู้พูดต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า อย่างละเอียดจากหลายๆแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นการหาจากหนังสือในอินเทอร์เน็ตหรือสอบถามผู้รู้เป็นต้นค่ะ สอง นำความรู้ที่ได้จากการเรียงความคิดให้ไปเป็นขั้นตอนว่าควรพูดอะไรก่อนหรือหลัง โดยเขียนไว้เป็นข้อๆตามที่สมควรว่าจะเอาไปพูดแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น การพูดแสดงความคิดเห็นเรื่องโควิด สิบเก้า ผู้พูดควรลำดับคือที่มาของโควิด สิบเก้า สาเหตุของโควิด สิบเก้า และผลกระทบที่ได้จากโควิด สิบเก้า ค่ะ เป็นต้นนะคะ ต่อไป ข้อที่สาม ผู้แสดงความคิดเห็นให้เป็นไปตามหัวข้อโดยยกเหตุผลมาสนับสนุนความคิดเห็น ยกตัวอย่างเช่น เมื่อผู้แสดงความคิดเห็นแล้ว ในเรื่องที่มีความสุขเราควรแสดงสีหน้ายิ้มแย้ม ไม่แสดงสีหน้าเคร่งเครียดอย่างนี้เป็นต้นค่ะ และข้อสี่ ขณะผู้แสดงความคิดเห็นต้องใช้น้ำเสียงและท่าทางประกอบ การพูดด้วยอย่างอย่างเหมาะสม ให้สอดคล้องกับเรื่องที่เราพูดนั่นเอง ครูยกตัวอย่างมาก็คือการออกกำลังกายทำให้ร่างกายสุขภาพดี ควรออกกำลังกายให้เหมาะสม แต่ไม่ควรหักโหมมากเกินไป เพราะอาจทำให้ร่างกายเราบาดเจ็บได้เป็นต้นอย่างนี้ค่ะ อ่ะและข้อ ห้า นะคะ มีการสรุปทิ้งท้ายก่อนที่จะจบการพูดแสดงความคิดเห็นเสมอ เพื่อให้การพูดแสดงความคิดเห็นเด่นชัดยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าทุกคนนำเรื่องนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเรา พวกเราก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นค่ะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้จากชั่วโมงนี้นะคะ ไปเป็นความรู้ใหม่ๆในการเรียนชั่วโมงถัดไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย